สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำยำถั่วพูนะคะพอดีในสวนถั่วพูก็ออกเยอะนะคะก็นำมาทำยำก็จะทานคู่กับไข่ต้มแล้วก็ผักที่เราปลูกเองในสวนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ เตรียมถั่วพูก่อนนะคะเอาเกลือละลายน้ำไว้สำหรับแช่ถั่วพูที่หั่นแล้วนะคะจะทำให้ถั่วพูไม่ดำค่ะ หั่นถั่วพูหนาประมาณหนึ่งเซนนะคะ ระหว่างนี้เราก็ไปตั้งน้ำลวกถั่วพูเตรียมไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ซอยหอมแดงหั่นพริกไว้เลยค่ะ พอน้ำเดือดก็กรองถั่วพูออกจากน้ำเกลือนะคะแล้วก็นำลงไปลวกหนึ่งนาทีค่ะ ครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะแล้วก็ปิดไฟนำออกนอกน้ำเย็นทันทีนะคะเพื่อไม่ให้ถั่วพูนิ่มเกินไป แล้วก็จะตั้งน้ำที่ต้มถั่วต้มไข่ต่อนะคะพอน้ำเดือดก็นำไข่ที่ไม่เย็นนะคะต้มจับเวลาเจ็ดนาทีค่ะ ครบเจ็ดนาทีนำไข่ออกนอกน้ำเย็นทันทีค่ะเพื่อไม่ให้ไข่สุกเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วก็ลวกหมูกับกุ้งต่อนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปยำถั่วพูเลยค่ะผสมน้ำยำก่อนนะคะน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนค่ะ มะนาวสี่ช้อนค่ะ น้ำปลาสามช้อน พริกเผาหนึ่งช้อนพูนๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่หัวกะทิสองช้อนค่ะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ลองชิมรสตามชอบเลยค่ะ ใส่หมูสับลงไปบี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงนะคะประมาณสามช้อนหรือตามชอบเลยค่ะ ถั่วลิสงคั่วบดหยาบสองช้อน เราจะใส่มะพร้าวคั่วซอยด้วยนะคะสองช้อนจะเพิ่มกลิ่นแล้วก็รสสัมผัสนะคะจะมีความกรอบแล้วก็มัน หอมแดงเจียวหนึ่งช้อนค่ะเหลือไว้อีกหนึ่งช้อนเอาไว้โรยหน้าค่ะ พริกขี้หนูนี่ตามชอบเลยนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนำถั่วพูแล้วก็กุ้งลงไปคลุกให้เข้ากันอีกทีค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปของพวกเราคลิปต่อไปและพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ